ไปดู วิธีการยกตู้ผีเสื้อนะครับ หนักมากเลย น้ำหนักเยอะ
เห็นไหม
เลยสองใบ <laughs> กี่คนนี่ ยกใบเดียวนะกี่คนนี่นะไม่ใช่ธรรมดาหนัก
ไม่ใช่ว่าไม่อันใจเงินไม่เลย เอาไม้หน่อย ซื้อไม้หน่อยดิ
ยกเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะลาก น้ำหนักแรงนะต้องงัด น้ำหนักเกิน <laughs> งัดขึ้นงัดขึ้น
เอาตัวนั้นเลยครับ
ไม่ได้หรอก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปล่อยก่อน
หาวิธีนะครับผม ว่าตู้ผีเสื้อเต็มใบน้ำหนักมาก ใช้คนเยอะ ใส่เหล็กครับแล้วก็ ลากเอาใส่เอา โอ้ใหญ่จริงๆนะครับผมน้ำหนัก สุดยอดเลย ลากเอานะครับนี่ครับวิธี การยกตู้ของผีเสื้อ ช้าๆช้าๆ
เบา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  ดันมา ดันมา เบาเบาเบาจะตกแล้ว
กระเลิด
แกงนิดแกงหน่อยไม่ได้
อาจจะ ดันคนตก
เอาเหล็กให้หน่อยครับ
อะไรมัน
เอออย่างนั้นก็ติดเหมือนเดิมพี่โน่
เดี๋ยว โอ้
ต้องหาวิธีนะครับหาวิธี <laughs> หาวิธียกตู้เคลื่อนตู้นะครับ
เอาใส่ฝั่งนู้น เฮ้ยใส่ฝั่งนู้นด้วย บอกให้ใส่ฝั่งนู้นนี่
เพราะว่าจบงานนี้เสียสมพรว่าจะใส่รถเครนนะครับ ใส่เครนนะครับออกเอา ตู้คอนเทนเนอร์ออกแล้วก็จะใส่เครนยก ตู้ผีเสื้อ มันหนักมากจริงๆนะครับ ต้องหาวิธีนะครับ ต้องหาวิธียกนะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ก็มาดูการยกตู้ผีเสื้อนะครับ ว่ามีวิธีแบบไหนทำแบบใด ยกมันหนักนะครับ ก็ต้องหาวิธีแก้ไขเอา
ได้บอก
บาจับ
เดี๋ยวเพิ่ง หมดแรงเลย
<laughs> หมดแรงละ
ฝั่งนี้มันไม่ถึงอ่ะผมไม่ถึงเลย
ได้ป่ะ
เดี๋ยว
ใบเดียวนะครับใบเดียว
ด้านหลังด้านหลัง
ไปใจเย็นจริง ใจเย็นใจเย็น
เอาเดี๋ยวเพิ่งมันเอ็นมันเด้อไปเด้อ
ยกก่อน
เฮ้ยมันเอียงมันนี่
เอาดัน
เราอยู่ไกลๆดีกว่านะครับ
ดัน
เพราะเขาทำงานอาจจะเกรงนะฮะ การถ่ายวิดีโอ <laughs> โอ้ตั้งหลายคนครับ1 2 3 4 5 6 6 คนนะฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หมุน หมุนเลยเอา
เดี๋ยว ดันก่อนดันมานี่ก่อนดันมานี่ก่อน
6 คน 7 คนนะฮะ <laughs> ตู้ใบเดียวต้องใช้คนเยอะ
นี่นะมา
สุดๆไปเลย
น้ำไม้ละสามเลยนะ เอาไปขึ้นดิ
สวัสดีจ้า อยู่ในการนะ อยู่ใกล้ไม่ได้นะครับ
มันต้องไปดันจากฝั่งนู้น ดันนะ ดันนะ
ชนเรียบร้อย
จอดรถไว้ตรงนี้ตอกสลิงไม่ได้
ฮะ
มันตอกสลิงไม่ได้จอดรถไว้ตรงนี้
ตัวอะไร
ตอกสลิง
เอารถออกว่ะ
นี่ไม่มีเบ็ด
แบตระเบิดแล้ว
ไม่ระเบิด
ดูไหนแบตรถเยอะแยะนี่น่ะ
ด้วยข้างล่างนี่เคยทำเลย เอา เฮ้ย นี่หนึ่ง
ดันชูล่างไว้เด้อ
เอา
ดันไปดันดัน
เอา
ดันดันดันมันนี่ก่อน
เดี๋ยวลบพี่เดียวลบ เอา อีกนิดนึง
ดึง เกี่ยงอันนี้หมดชน
เดี๋ยว
มันคลั่งนะพี่
เดี๋ยว
โอ้ยหนัก เอาลงเป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผม6 ใบนะฮะ หาวิธีลงนะครับผม ก็มีวิธีลงนะครับ แล้วก็ มันก็พอใช้ได้อยู่นะครับการลง ตู้ผีเสื้อนะ เสร็จแล้วนะครับผม
พี่โอ๊คโทรศัพท์ผมมา